ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หัวใจไม่ว่างแล้ว เปิดตัวหวานใจ ซาร่า คาซิงกินี ซาร่า คาซิงกินี เปิดตัวแฟนหนุ่ม หล่อมาก ดีกรีไม่ธรรมดา ถึงแม้จะเป็นคุณแม่ลูกสอง แต่ความสวยแซ่บนั้นไม่เคยลดน้อยลงเลยสำหรับซาร่า คาซิงกินี เธอนั้นเป็นนางแบบและนักแสดงสาว ที่มีชื่อเสียงอยู่ในวงการเหมือนกัน และหลายคนคงทราบกันดีว่า ในเรื่องของความรักของเธอนั้น เคยคบหาดูใจกับไมค์พิรัตน์และมีลูกชายที่น่ารักอย่างน้องแม็กเวล ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่นั้นได้แยกทางกันมานานหลายปีแล้ว ลูกชายอยู่ในความดูแลของซาร่า กว่าจะเดินทางมาถึงทุกวันนี้ พวกเขาก็ต่างเจอปัญหาซึ่งกันและกันมาโดยตลอด แต่สุดท้ายก็ตกลงจบกันด้วยดี หลังจากนั้นเธอได้ลูกสาวอีกคน คือน้องเอมิลี่ ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารัก ถึงแม้จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่เธอก็สามารถทำหน้าที่ได้ดี ไม่มีบกพร่อง ใครต่างก็ชื่นชมในความเก่งของเธอ เพราะการเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวนั้นไม่ง่ายเลย แต่ปัจจุบันนี้คุณแม่ของเราหัวใจไม่ว่างแล้ว เนื่องจากเธอได้คบหากับดารินยัง ที่หน้าตาความหล่อนั้นไม่ธรรมดาเลย เอาเป็นว่าจะน่ารักและหล่อมากน้อยแค่ไหน ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก dailylifeexpress.com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ